อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูแผนตลาดเช้าสำหรับห้อง VIP กันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาอธิบายแผนนิดนึงนะครับสำหรับตลาดเช้า ตรงนี้นะครับ ถ้าเด้งขึ้นไปก่อนก็รับ sell แถวเนี่ยนะครับเจ็ดหกถึงเจ็ดแปดนะครับหรือจริงๆก็เจ็ดห้าเนี่ยก็เคาะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เจ็ดหก เจ็ดแปดก็ค่อยรับแล้วก็เดี๋ยวทุบ sell ลงมานะครับอ่าหรือจะไหลลงมาเลยก็เดี๋ยวดูครับว่าหลุดหกสิบได้ไหมถ้าหลุดหกสิบได้ก็เดี๋ยวไปรอรับ buy ทีคือประมาณห้าห้าอ่าประมาณห้าห้า ห้าสองเนี่ยรับ buy ขึ้นมา เอส แอล ก็ไว้สี่เก้านะครับ ประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้า ก็ได้นะครับ เอส แอล เนี่ยไว้ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าจุดห้า ก็ได้นะแต่มันไม่ควรหลุดห้าสิบนะครับอ่าไม่ควรหลุดห้าสิบเนาะอ่าหรือถ้าขึ้นถ้าเรารับถ้าเรารับ buy บนนะครับไอ้ถ้าเรารับ sell บนนะครับก็ไม่ควรหลุด แปดสิบเอ็ดจุดห้า เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เผื่อ เอส แอล ไว้หน่อยนึง สี่สิบเก้าจุดห้า แล้วกันอ่านะครับแต่ถ้าหลุดถ้าหลุด สี่สิบเก้าจุดห้า มาเดี๋ยวมารอรับ buy นะครับประมาณ สี่สิบเอ็ดนะครับประมาณ สี่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวรอรับ buy กลับขึ้นไปเนาะโซน buy ที่จะรอรับได้ก็จะมีสองโซนนี้นะครับถ้าถ้า เอส แอล โซนนี้ก็แพ้ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมารอ buy ล่างขึ้นไปกันนะครับหรือถ้าใครเพื่อเอ่อ buy เพื่อไปเอา sell ก็เอ่อ เอส แอล เนี่ยต้องไว้สักประมาณ low เนี่ยครับถ้าใครจะ buy ขึ้นไปเอา sell นะแต่มันจะยากหน่อยนึงถ้ามันจะยากนะครับอ่าให้ไปรอ sell บนลงมาดีกว่าหรือถ้าใครไม่ชอบขา sell ก็เดี๋ยวมารอ buy ล่างนะครับแต่ผมมองว่าถ้าย้ำหกสิบช่วงเช้าอาจจะเด้งได้ทีนึงก็เดี๋ยวทุบลงต่อก็ให้ระวังขานี้ไว้แล้วกันนะครับอ่าตลาดเช้าก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะวันนี้อ่าดูครับมีนี่ scenario เด้งขึ้นไป sell ลงมาหรือหลุดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว sell แล้วก็ถ้าหกสิบเนี่ยอาจจะเด้งอีกทีนึงนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเด้งขึ้นแรงหรือจะเด้งนิดเดียวแล้วลงต่อนะถ้าเด้งนิดเดียวแล้วลงต่อก็เดี๋ยวมารอ buy แถวห้าสิบสองนะครับแล้วเด้งกลับขึ้นไปฮะห้า ห้าห้าถึงห้าสองเนี่ยเด้งกลับขึ้นไปครับ เอส แอล ก็ไว้ตามโซนนี้เลยนะครับ เอส แอล อ่าถ้าหลุดถ้าหลุดสี่สิบเก้าลงมาก็เดี๋ยวมารอ buy ประมาณสักสี่สิบสอง สี่สิบสามประมาณสักสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวรอ buy นะครับ เอส แอล ก็ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเก้า สามสิบแปด ก็ได้นะครับตรงนี้แผนตลาดเช้ามีเท่านี้ครับแต่ถ้าหลุดโซนไปแล้วเนี่ยอ่าให้นั่งรอนะครับเพราะถ้าหลุดถ้าตรงนี้ถ้าหลุด เอส แอล บนเนี่ยถ้าหลุดแผน sell บนเนี่ยปุ๊บอันนี้คือยอมก่อนเลยนะเพราะอาจจะขึ้นไป test ได้ประมาณเก้าสิบอ่าไม่ก็เกือบ สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับอ่าถ้าถ้าขึ้นไป test บนก็ให้ระวังไว้นะครับไม่ต้องสู้นะครับ เอส แอล ก็ เอส แอล ไปก่อนเนาะเพราะว่าส่วนเทรนต้องมี เอส แอล นะครับอ่าแต่ตามเทรนก็ต้องมี เอส แอล เหมือนกันเพราะว่าถ้าย่อเนี่ยเขาย่อได้ลึกนะครับโอเคแผนตลาดเช้าก็ประมาณนี้ครับ